สวัสดีครับ อยู่กับครูคริส Channel นะครับ ช่องที่พยายามทำให้ภาษาอังกฤษเป็นเรื่องง่ายนะครับ แต่ถามว่าเป็นเรื่องง่ายไหม ไม่รู้ครับ <laughs> นะครับมาสัปดาห์นี้นะครับ เราจะพูดถึง article ที่ชื่อว่า a และ an นะครับคำถามครูครับทำไมเราต้องเรียนรู้ article a และ an คำตอบคือเวลาที่เราใช้คำนามนะครับ ที่เป็นคำนามนับได้เนี่ย แล้วเราต้องการใช้เพียงเอกพจน์ เราจำเป็นต้องบอกจำนวนแบบคร่าวๆเสมอนะครับ ฉะนั้นซึ่งการบอกจำนวนแบบคร่าวๆเนี่ย ถ้าเป็นจำนวนที่มี 1 สิ่ง 1 อย่างแน่นอนก็ไม่พ้น a และ an นะครับ คราวนี้นะครับ a และ an เนี่ยมันใช้ต่างกันยังไง แล้วเราควรใช้ยังไงนะครับคิดอย่างนี้ครับ a และ an เนี่ยมีความหมายเหมือนกันครับ a และ an มีความหมายเท่ากับ1นะครับ a และ an เนี่ยแปลว่า 1 ได้เลยนะครับ คราวนี้เวลาจะใช้เนี่ยให้เรานับอักษรแรกของคำยกตัวอย่างเช่น a โอ้ครูขอโทษครูเผลอละ house นะครับ เวลาเราจะใช้ a และ an นะครับ ให้ดูที่อักษรแรก ถ้าอักษรแรกเป็นพยัญชนะ ให้เลือกใช้ a โอเคไหม แต่ถ้าเกิดอักษรแรกเป็นสระให้เลือกใช้ an ครูครับ สระในภาษาอังกฤษมีอะไรบ้างครับ มี a e I O และก็ U ครับ ถ้าเกิดคำคำนั้นเนี่ยขึ้นต้นด้วย a e I หรือ u เนี่ยให้ใช้ an นะครับ ยกตัวอย่างเช่นคำว่า orange o r a n g e orange ลูกเห็นไหมครับ orange เนี่ยขึ้นต้นด้วยตัว o ฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยใช้ an นะครับ เพราะมันขึ้นต้นด้วยสระแบบนี้ แต่ถ้ากลับกัน ถ้าเกิดคำคำนั้นขึ้นต้นด้วยอักษรที่ไม่ใช่ a e i o u ก็ให้เลือกใช้ a ได้เลยครับ ยกตัวอย่างเช่นคำว่าง่ายๆเลยก็คือคำว่า book b o o k book แปลว่าหนังสือ book ขึ้นต้นด้วยตัว b ไม่ใช่ตัว a e I O U ฉะนั้นก็เลือกใช้ a นะครับ a book แปลว่าหนังสือหนึ่งเล่ม แต่ว่านะครับ การใช้ a และ an เนี่ยจริงๆมันมีความยากอยู่นิดนึง เพราะว่านะครับ จริงๆแล้วเนี่ยการเลือกใช้ a และ an นะครับ มันไม่ได้เลือกใช้ตามพยัญชนะอย่างเดียว มันเลือกใช้ตามเสียงต้นก็ได้นะครับ ยกตัวอย่างเช่นคำว่า university university เนี่ยแปลว่ามหาวิทยาลัยนะครับ แต่ให้สังเกตว่า university เสียงต้นเป็นเสียงเยอะถูกไหมครับ เป็นเสียงยอยักษ์นะครับ ฉะนั้นเนี่ยเมื่อมันเป็นเสียงพยัญชนะปุ๊บ ให้คิดอย่างนี้นะ เสียงต้นเป็นพยัญชนะให้เลือกใช้ a นะครับ แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเสียงต้นเป็นสระให้เลือกใช้ an เช่นคำว่า hour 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 เป็นเสียงสระอาถูกไหมครับ ฉะนั้นเนี่ยตัว h ไม่ได้ถูกออกเสียง แต่มาออกเสียงตัวหลัง ซึ่ง hour เนี่ยเป็นเสียงสระอา ฉะนั้นใช้อะไรครับ ใช้ an คราวนี้เนี่ยมักจะมีตอนที่ครูสอนนะครับ มักจะมีคนถามว่าครูครับ แล้วผมจะแบ่งแยกเสียงพยัญชนะ หรือเสียงสระได้ยังไงคำตอบของครูคือ ถ้าเป็นเสียงสระนะครับ มันมักจะขึ้นต้นด้วยตัวออ่างครับ เช่น hour เห็นไหมเสียง r เห็นไหมออ่าง hour ก็เลยเป็นเสียงสระ ยกตัวอย่างอีก เช่นคำว่า honor honor อันนี้ก็ออก honor เห็นไหมเป็นเสียงออ่าง เห็นไหมครับ เป็นเสียงสระ ฉะนั้นเนี่ย ก็จะใช้อะไรครับ ใช้ an an honor man นะครับ ผู้ชายที่ซื่อสัตย์หนึ่งคน หรือผู้ชายที่มีเกียรติหนึ่งคนนะครับ ฉะนั้นนะครับ การใช้ article เนี่ย ครูก็จะสรุปว่า article นะครับ แปลว่า 1 นะครับ ขอโทษไม่ใช่ article a และ an แปลว่า 1 นะครับ คราวนี้เนี่ยวิธีการแยกใช้ ถ้าเกิดอยากให้จำง่าย ก็นับที่อักษรแรกครับ อักษรแรกเป็นพยัญชนะ ให้เลือกใช้ a แต่ถ้าเกิดอักษรแรกเป็นสระ ให้เลือกใช้อะไรครับ ให้เลือกใช้ an นะครับ ถ้าเกิดเราคิดแบบนี้ในการทำข้อสอบ a กับ an นะ ครูเชื่อว่าจะถูกประมาณ 90%ครับ แต่ถ้าอยากให้ถูก 100%เราก็ไปต้องไปจำว่าคำคำนั้นเสียงต้นเป็นพยัญชนะ หรือคำคำนั้นเสียงต้นเป็นสระ ถ้าเสียงต้นเป็นพยัญชนะไม่ว่ามันจะขึ้นต้นด้วยตัวอักษรอะไรก็ช่าง ให้เลือกใช้ a นะครับ แต่ถ้าเกิดเสียงต้นมันเป็นสระไม่ว่ามันจะขึ้นต้นด้วยอักษรอะไรก็ช่าง ให้เลือกใช้อะไรครับ ให้เลือกใช้ an นะครับ ครูก็มีวิธีมาแนะนำประมาณนี้นะครับ ก็หวังว่ามันจะเป็นประโยชน์ แต่ถ้าเกิดครูทำอะไรผิดพลาดไปนะครับ ครูก็ขอโทษด้วยครับ คอมเมนต์บอกหน่อยนะครับ แล้วก็ถ้าสมมุติว่าอยากให้พูดถึงเรื่องอะไรก็รบกวนคอมเมนต์มานะครับ ขอบคุณที่ติดตามมาถึงตอนนี้นะครับ ครูก็จะพยายามพูดให้ได้สั้นที่สุดแบบนี้แหละ ประมาณ 5 นาทีถึง 5-6 นาทีประมาณนี้ แต่ถ้าเรื่องไหนมันยาวเกินไปก็อาจจะพูดเยอะกว่านี้นะครับ แต่ถ้าเกิดอยากฟังอะไรที่มันง่ายๆ เร็วๆ กระชับ ก็ติดตามช่องครูได้นะครับ ขอ 5 นาทีครับ อ่ะ ยังไงก็ฝากขอบคุณนะครับที่ดูมาถึงตอนนี้นะครับ หรือจะไม่ถึงก็ไม่เป็นไร ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ